สรุปให้ชัดๆแนวทางการจ่ายเงินเยียวยานักเรียนผู้ปกครอง 2,000 บาท สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้เป็นการสรุปรายละเอียดของมาตรการให้ความช่วยเหลือลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้จากเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ สรุปรายละเอียดของมาตรการให้ความช่วยเหลือลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นการสรุปรายละเอียดข่าวจากเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. 2564 โดยนายอัมพร พินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ออกมาเปิดเผยและชี้แจงทำความเข้าใจเพิ่มเติม ซึ่งสามารถสรุปเป็นรายละเอียดได้ดังนี้ ประเด็นที่ 1 การจ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 คน การจ่ายเงิน 2,000 บาทจะจ่ายตามจำนวนนักเรียน เช่น หากผู้ปกครองมีบุตรหลานเรียนอยู่ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1 คนก็จะได้รับเงินเยียวยา 2,000 บาท แต่หากมีบุตรหลานเรียนอยู่จำนวน 3 คนก็จะได้รับเงินรวม 6,000 บาท ประเด็นที่ 2 ผู้รับเงินเยียวยา คนที่จะรับเงินเยียวยาคือผู้ปกครอง หากนักเรียนอยู่กับพ่อแม่ ผู้ปกครองก็คือพ่อแม่ แต่หากนักเรียนอยู่กับญาติ ผู้ปกครองก็คือญาติที่นักเรียนอาศัยอยู่ด้วย ซึ่งครูประจำชั้นต้องรู้ข้อมูลในส่วนนี้ แต่หากนักเรียนอยู่กับมูลนิธิหรืออยู่บ้านพักเด็ก ทางโรงเรียนก็สามารถจ่ายเงินเยียวยาให้กับเด็กนักเรียนโดยตรง โดยระบุว่าเด็กคนนี้อยู่บ้านพักเด็กที่ไหนหรืออยู่กับมูลนิธิอะไร เพื่อเป็นการยืนยันว่าเด็กอยู่กับใครและเงินถึงมือเด็กหรือไม่ ประเด็นที่ 3 นักเรียนที่จะได้รับเงินเยียวยาสำหรับนักเรียนที่จะได้รับเงินเยียวยาต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนนักเรียนของโรงเรียนที่ได้ลงข้อมูลไว้ณวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เมื่อมีรายชื่อเป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนไหนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะจัดสรรเงินไปตามรายชื่อของนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนั้น โดยโรงเรียนจะจ่ายเงินให้เฉพาะนักเรียนที่มีตัวตนจริง ส่วนนักเรียนที่ไม่มีชื่อในทะเบียนในวันที่ 25 มิถุนายน แต่มาเรียนเพิ่มเติมในโรงเรียนนั้น นักเรียนจะยังมีชื่ออยู่ในโรงเรียนเดิม ทางโรงเรียนใหม่จะต้องเพิ่มชื่อนักเรียนเข้าไป แล้วรายงานไปยังสำนักงานเขต ในส่วนนี้ทางโรงเรียนยังไม่สามารถจ่ายเงินได้ จนกว่าสำนักงานเขตจะเคลียร์ข้อมูลให้เรียบร้อย จึงจะอนุมัติการจ่ายเงินได้ โดยสรุปคือทุกโรงเรียนต้องสำรวจรายชื่อนักเรียนของตนเอง ว่ายังมีรายชื่ออยู่ในโรงเรียนครบถ้วนหรือไม่ และยังมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ หากมีครบไม่ได้ย้ายออกไปไหน ถือว่าจบไม่มีปัญหา แต่หากมีการย้ายออกไป ก็ให้โรงเรียนกรอกข้อมูลเข้ามาว่าเด็กย้ายไปอยู่ที่ไหน หรือหากมีเด็กย้ายเข้ามา ก็ให้กรอกข้อมูลว่ารับย้ายมาจากที่ไหนด้วย ประเด็นที่ 4 วันที่ได้รับเงินเยียวยา เมื่อสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้รับเงินจัดสรร ก็จะโอนเงินไปยังบัญชีของสำนักงานเขตภายในวันเดียวกัน และให้สำนักงานเขตโอนต่อไปยังโรงเรียนภายใน 3 วัน เมื่อถึงโรงเรียนแล้วขอให้โรงเรียนโอนเงินหรือจ่ายเงินถึงมือผู้ปกครองภายใน 3 วันเช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วทั้งกระบวนการขอให้จบภายใน 7 วัน ประเด็นที่ 5 แนวทางการจ่ายเงินเยียวยา กำหนดไว้ 2 แนวทางคือ หากผู้ปกครองมีบัญชีธนาคารก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีผู้ปกครองได้ แต่หากใช้วิธีการโอนเงินไม่ได้ จะให้โรงเรียนบริหารจัดการผ่านครูประจำชั้นในการออกแบบการจ่ายเงินสดให้ผู้ปกครอง เช่นนัดหมายผู้ปกครองเข้ามารับเงินสดที่โรงเรียน แต่ต้องเป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคของสบค โดยให้ผู้ปกครองลงลายมือชื่อพร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้าน เพื่อเป็นหลักฐานในการจ่ายเงิน ทั้งนี้เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานยังได้แจ้งว่านักเรียนและผู้ปกครองที่มีบุตรหลานกำลังศึกษาอยู่ ในโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถตรวจสอบสถานะการมีสิทธิตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในอัตรา 2,000 บาทต่อคนได้ที่เว็บไซต์ https://student.edudev.in.th โดยจะต้องมีข้อมูลเลขประจำตัวประชาชนและเลขประจำตัวนักเรียน ที่โรงเรียนรายงานเข้ามาในระบบและยืนยันข้อมูลณวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2564 กรณีที่มีการย้ายสถานศึกษาหลังวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ให้ใช้เลขประจำตัวของโรงเรียนเดิมจึงจะพบสิทธิ์ และนักเรียนที่มีอายุต่ำกว่าเกณฑ์หรือเกินเกณฑ์จะไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดของมาตรการให้ความช่วยเหลือลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ